ค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง
ฉันชอบเต้น
พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปร้องและไปเต้นพร้อมกันเลยค่ะ
One, two, three, come on!
One, two, three, four. จาดีดาดีดาดีดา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  ได้ยินเสียงเพลงใจมันคึกทุกที เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้วนะ โยกตัวส่ายหัวออกท่าไปตามประสา คือแบบว่าอารมณ์ดี ฉันชอบเต้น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  ตามจังหวะดนตรี เต้นมันอยู่อย่างนี้ แม้ไม่รำคาญใจ ก็อยากเต้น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  เพราะมันสนุกหัวใจ ไม่ว่าเพลงอะไร เต้นได้หมดทุกเพลง จาดีดาดีดาดีดา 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 เปิดเพลงขึ้นมาทนไม่ไหวทุกที เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้วนะ โยกตัวส่ายหัวออกท่าไปตามประสา คือแบบว่าอารมณ์ดี ฉันชอบเต้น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  ตามจังหวะดนตรี เต้นมันอยู่อย่างนี้ แม้ไม่รำคาญใจ ก็อยากเต้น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  เพราะมันสนุกหัวใจ สร้างความสุขขึ้นได้ด้วยเสียงเพลง จาดีดาดีดาดีดา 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 จาดีดาดีดาดีดา
<laughs> ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณครูได้พาเด็กๆร้องและก็เต้นทำท่าทางประกอบเพลง
ฉันชอบเต้น
ค่ะ เด็กๆมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกสนานมากๆเลยค่ะ
ชอบมากค่ะ
อยากเต้นอีกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สนุกสนานชอบมากเลยอยากเต้นอีกคุณครูก็อยากเต้นอีกเหมือนกัน ถ้าเด็กๆอยากเต้นอีกนะคะเด็กๆกลับไปดูในคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูรัตดาคุณครู
ออมค่ะ
คุณครูบุ๋มค่ะ
และคุณครูเบียร์ค่ะ
ค่ะ ขอลาเด็กๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ